สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันมื้อนี้นะละสิพามาเบิ่งอียาย
สวัสดีค่ะยกขึ้นนำ
ตำหูเด้อ นี่ยายตำหู
มื้อนี้มีได้ไปเก็บเห็ดพี่น้องเมื่อมีผู้พาไปเก็บเห็ดมื้อนี้ เขาไปตึกสะดุ้งกันเลยต้องต่ำหูมื้อนี้ จักมือหรือผู้เขาสิพาไปอีกเก็บเห็ดเออผิดแล้วเนาะ เอาเว้าไปฮะนี่
เมื่อ
ตามหูตีนสิ้นนี่
แล้วว่ามื้ออื่นอันสิได้ไปเก็บเห็ดหรือไม่ได้ไปเก็บเห็ดก็ไม่รู้ มื้ออื่น
ว่ามีรถพาไปมันก็ได้ไปแล้วเนาะมันมีได้คือๆเนาะ
ไก่เทเด้
ผู้
อัน
ผู้พาไปเก็บมันก็ไป
เมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เดี๋ยวยายกะไปเก็บเป็นเห็ดได้มาทอดทอดเลิกก็ไม่รู้เต็มเต็มกระต้าแล้วมีเต็มกระ
เต็มกระตาพูดแล้วเมื่อนี้เมื่ออื่นน่าสิได้ไปอีกกันไปก็สิลงคลิปเพื่อพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
กันไปนี่
สิถ่ายคลิปเพื่อเบิ่ง
กันไปนี่แล้วกัสิไปน้ำเพราะว่าเพราะว่าแล้วเต็มบดสุนแนวเลยเนาะเสือกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าสะพายไปเที่ยว
เตรียมของไว้แล้วจะไปเที่ยว
ไปอันนะ เต็มเบิดทุกอย่างเลยเด้ เต็มเบิดทุกอย่างเลยเด้พ่อแม่พี่น้อง อยากไปบ่เก็บเพชรนะที่พ่อที่พาไปเบิ่งอะ
มาเด้อมาไปเก็บเห็ดนำกันเด้อ
เมื่อแล้วมีหูว่าพ่อแม่สิ
ถ้าแม่นั่นขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้นี่ไปแล้วมีท่าเขาดอกอันนี้ต้องท่าเขาเอารถใหญ่พาไป มันไกลเนาะมันภูพุ่นน่ะมันไม่ได้มันถึงภูพาน
มันมันเป็นภูภูอันภูเขา
มันไม่ได้อยู่เครือบ้านเนาะขันอยู่เครือบ้านขี่รถไปได้
มัน มันภูเขานะมันสิชื่อว่าน้ำตกผารี่
น้ำตกผารี่
น้ำตกผารี่ เคยไปบ่ละ
ตอนนี้เขาตอนนี้
แล้วก็มีเคยไป
เขากับปิดแหละจ้ะอุทยานน้ำตกก็ได้เพราะว่ามัน โลกวิบวับมันหลาย เขาก็เลยปิดมีนักท่องเที่ยวเฮา ก็เลยเป็นม่องเก็บเฮ็ด
ไปตะเลิกก็ไปไม่ได้แด้พี่น้อง
จะเลยกลับไปไม่ได้อยู่แต่เฮือนตำหูนี่แหละนี่
ก็ อยู่แต่เงินต่ำหัว
มาเบิ่งนี่ตำหูนี่นี่ตำหูถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่แล้วยายละออกก็ได้
<laughs> เห็นว่านี่
เมื่อเลยกับสิตามหูเฮอเบิ่งอยู่นี่แหละ
อันนี้ก็คือยายละออกำลังต่ำหัวเบิง
เด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่ติดตามยายละออ
ขอบคุณเลล่ะอันกับอียายสองคน
ที่ติดตามที่ห้ามาคอมเมนต์ที่ห้ามาเบิ่ง
คัน คันผู้เริ่ม อัน เด
จบชมจบคลิป
ดาดาลาเสียนไลฟ์สดตันน้ำมาเมื่อเลิน
การนั้นฟังยายสิเว้าคำฟัง ขันผู้เลือเข้ามาแล้วก็ขันมีเห็นนั่นท่านเฮายายละออท่านได้ไปหากะรอเด้อจ้าเด้อสองสามมื้อสี่มื้อผู้ลาจังสิไป
จังไปหา
เออมีเศร้าไปดอก ไปคือเก่าแต่ว่าหัง เพราะมันอย่างที่หลายกับสี่ห้ามื้อเนาะจ้ะเนาะจังสิไปหา นี่ก็เฮาฮู้จักอยู่เนาะกฎระเบียบเพิ่น จังสิไปเยี่ยมไปเล่นไปกินข้าว เที่ยงข้าวแรงนำตัว นี่ก็มาเบิ่งนี่เขามีภาพไปเก็บเฮ็ดกับมาตามหูนี่แหละ
ก็มาตั้มหูแล้วก็มาเลยเซิร์ชต่อ
อืมอย่าเว้าไล่ไล่ไปอย่าเว้า ตั้งตั้งชื่อนี้ต้องว่าลอยมาไล่มาเลย
นี่เห็นว่ายายต่ำ
จักนาทีแล้วนั้น
สาม
ต้องเพื่อถามว่าอีหนู เมื่อเวลาก็ปิดโลดปิดคลิปไปโลด
พักเด้อ
อืมอืม
ก็จันหนาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะลาลากดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเมื่ออื่นน่ะล่ามีว่าพ่อกับแม่สิพาไปเก็บเห็ดหรือไม่พาไปก็ไม่รู้ และต้องอ่านไปไล่
คันพาไปกับสิไลให้เบิ่ง
สิสิไล่เยอะเบิ่งยายเป็นผู้ไล่เฮอละละเตียนอยู่ในรถกับแม่สองคน ก็จันน่ะ
คลิปนี้กะ
ก็จันน่ะแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีจ้ะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบา ย อ่า